นี่นะครับ วันนี้มารีวิวอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญครุฑนะครับ เป็นเหรียญครุฑ รัฐบาลไทยพ.ศ. 2517 นะครับ นี่ครับ1 บาทครับ ตาครุฑครับ นี่ครับ ด้านขอบเหรียญ นี่ก็จัดว่าเป็นเหรียญเก่าที่หายากอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยหาคนหาเยอะเหมือนกันนะครับราคาแพงอยู่เหมือนกันนะครับ ถ้าใครมีใครอะไรก็เก็บไว้นะครับ นี่ครับด้านขอบนะครับ ด้านหน้าเหรียญนะครับมาดูด้านหน้าเหรียญนะครับ ด้านหน้าเหรียญก็จะเป็นภาพของ สัญลักษณ์ของ องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่ 9 ครับ นี่ครับ ด้านหน้าเหรียญนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับ นี่ครับ เหรียญครุฑนะครับพ.ศ. 2517 นะครับ ที่บอกว่าหากันนี่ครับนี่ครับ นี่ครับ ด้านหลังครับ ดูกันชัดๆเลยนะครับใครมีก็เก็บไว้ เพราะเขาต้องการนะครับคนต้องการก็เยอะอยู่เหมือนกัน คนที่หาก็หาเยอะอยู่เหมือนกันนะครับเหรียญนี้ เหรียญครุฑนี่ครับ รัฐบาลไทยพ.ศ. 2517 1 บาทเป็นเหรียญที่แพงอยู่เหมือนกันครับ นี่ครับ ด้านขอบนะครับ เหรียญครุฑ1 บาท รัฐบาลไทยพ.ศ. 2517 นะครับ เสียงรถก็อาจจะแรงนิดนึงนะครับเพราะมันอยู่ข้างถนนครับ ร้านอยู่ข้างถนนครับ นี่ครับ นี่ครับด้านหน้าครับ ดูกันเต็มๆนะครับ ใครมีก็เก็บไว้ รับรองแพงแน่นอนครับราคาก็แพงอยู่แล้วนะครับ สำหรับเหรียญนะครับเก็บไว้เลยนะครับเหรียญรัชกาลที่ 9 ไม่ว่าจะเป็นเหรียญอะไรนะครับเก็บสะสมไว้นะครับ อนาคตข้างหน้าไม่มีแล้วนะครับ หายากครับ ลูกหลานของเราจะได้ไว้ดูครับเดี๋ยวอนาคตข้างหน้าลูกหลานของเราก็จะได้ เผลอๆเขาหาเหรียญอะไรที่มันแพงก็อาจจะมีนะครับ เก็บถึงจะไม่แพงทุกวันนี้ก็เก็บได้ครับเหรียญไหนที่ก็มี ยังไงก็มีค่าทางจิตใจแล้วก็เหรียญแต่ละเหรียญก็มีค่าของเหรียญอยู่แล้วนะครับ เก็บไว้เลยสะสมไปเลยครับใช้บ้างเก็บไปบ้างนะครับเหรียญไหนที่แปลกๆก็ให้เก็บไว้ หรือเหรียญไหนที่ไม่แปลกก็เก็บได้เหมือนกันนะครับใส่ออมสินใส่อะไรเก็บไว้ครับ นี่ครับ เหรียญคุด ปีพ.ศ. 2517นะครับ1 บาทครับ นี่ครับด้านหน้า ขอบคุณมากนะครับที่ติดตาม